เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแม่ไม้นักบริหารครับ วันนี้ผมมีอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑามาเป็นแขกรับเชิญนะครับ เพราะว่าอาจารย์มีเรื่องจะชวนพวกเราชวนท่านผู้ชมนะฮะไปฟังสัมมนา
ครับ
แล้วอันนี้นี่กลั่นกรองมาตรองดูเรียบร้อยแล้วว่าสถานการณ์ผ่านไปครึ่งปี มันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่จะทำแล้วรู้ตอนนี้แล้วก็รับมือปีหน้าด้วย
มันมีหลายสาเหตุ
อ่า
นะฮะ
ครับ
สาเหตุที่หนึ่งนั้นก็คือว่าหลังจากที่พี่ได้นำเอา ไอ เอ็ม ซี เข้าประเทศไทยมาเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ อันนั้นอันนั้นแจ้งทางศุลกากรอะไรเรียบร้อยนะฮะ
แจ้งนะเรียบร้อย
นั่นนั่นเป็นช่วงที่เรารู้จักกันนะ
เสียภาษีนะเสียภาษีเรียบร้อยนะ
ครับครับ
ก็ทำให้ ไอ เอ็ม ซี ก็ติดตลาดเมืองไทย
ครับ
ในระดับหนึ่งแต่ถึงแม้ว่ายังไม่เข้มข้นนะ
ครับ ฮะ
ปรากฏว่าณเวลานี้เนี่ยมันก็เกิด dynamic
ครับ
เกิดพลวัต
อืม
ของ ไอ เอ็ม ซี
ฮะฮะ
ที่มีวิวัฒนาการมากยิ่งขึ้น
อ๋อฮะฮะ
ทำให้พี่เองในฐานะคนนำเอาเข้ามาเนี่ย
ครับ
จำเป็นต้องลุกขึ้นมาบอกกล่าวกับผู้คนทั้งหลายที่ใช้
ฮะ
ไอ เอ็ม ซี บอกเฮ้ย
ใช่ฮะ
ที่ใช้อยู่เนี่ย
ฮะไม่ใช่นะ
มันล้าสมัยไปหน่อยแล้วอ่าอันนี้คือสาเหตุข้อที่หนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนี่นี่นี่สาเหตุข้อหนึ่งเลยนะ
อ่าฮะ
ครับครับ โหนานแล้วเหมือนกันนะอาจารย์
อ่า
ยี่สิบปีนะอาจารย์เราทำรายการกันมารู้จักกันมานี่จะยี่สิบปีแล้วนะอาจารย์
ก็เนี่ยก็อายุของไอ
ฮะ
เอ็ม ซี ในโลกนี้ประมาณยี่สิบปี
อ่า
ก็แปลว่าทันทีที่มันเกิดเนี่ยพี่ก็เอามา
ครับ ตอนนั้นอาจารย์ยังอยู่กับศรีปทุมผมเจออาจารย์ครั้งแรกเนี่ยที่โรงแรมฮิลตัน
อ่า อ่านั่นแหละ
ปาร์คในเลิศนะแล้วเราก็คุยเรื่องนี้กันนะแล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นเรื่องแล้วครับทีนี้โอ้โหเป็นซีรีส์เลย
อ่านี่คือ นะอันแรกเลยเนี่ยด้วยเหตุนี้
ครับครับ ครับ ครับ
เหตุที่สองคือหลังจากที่ไปออสเตรเลียมา
ฮะ เดี๋ยวนี้อาจารย์ไปบ่อยมาก
อ่า
อืม
ก็ได้หนังสือหนังหามาบอกเฮ้ย
ครับ
ต้องนั่งอัปเดตตัวเองหน่อยละ
โหอย่างนั้นเลยนะ
ก็นั่งอัปเดตตัวเอง
ฮะฮะ
ว่า ไอเอ็ม
ฮะ
ซี มันไปถึงไหนแล้ว
ครับครับ
นะฮะ แล้วก็สาเหตุอันที่สามก็คือว่าตอนที่ไปสอนเรื่องแบรนด์
ครับ
ในเรื่องแบรนด์มันก็จะมีเรื่องการสื่อสารเกี่ยวกับแบรนด์
อื
ปรากฏหลายคนที่มาเรียนเรื่องแบรนด์บอกว่าอาจารย์
ม ฮะ ครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่อง ไอ เอ็ม ซี บ่อยมากเลยแต่ว่าพวกหนูไม่เคยเรียนพวกผมไม่เคยเรียน
ฮะฮะ อย่างนั้นนะ
คือสมัยก่อนมันกี่ปีมาแล้วล่ะที่พี่
อ๋อใช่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 
ที่พี่สอน ไอ เอ็ม ซี มันกี่ปีมาแล้วล่ะ
ครับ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 
มันก็เลยทำให้พี่เออสงสัยว่าไหนๆมันต้องอัปเดตแล้ว
ฮะ
ก็คนที่ไม่เคยเรียนเบื้องต้นก็มาเรียนตอนนี้เลย
อืม
ให้เห็นมันจริงๆจังๆไปเลย
ครับครับ
ก็เลยตัดสินใจจัดเรื่อง ไอ เอ็ม ซี ขึ้นมา
ครับ
นี่คือสามสาเหตุ
สามสาเหตุก่อน
นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็สาเหตุสุดท้ายเลยก็คือว่า บังเอิญได้โบรชัวร์ มาจากสิงคโปร์
ฮะ
เขาจัด
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
เรื่องของ ไอ เอ็ม ซี
ฮะ
เหมือนกัน
ครับ
ก็ดูเนื้อหาสาระของเขาแล้วมีอะไรหลายอย่างที่น่าจะต้อง
ฮะ
มีดีก็เลยไป
อ๋อนี่นี่ไปฟังที่สิงคโปร์มาเลยเหรอฮะ
ที่ไป
ไปเข้าคลาสที่สิงคโปร์มา
ไป
โอ้ครับครับ
เพื่อจะเอามารวบรวมกันหนังสือพี่ที่นี่
ครับ
นะคะ
ครับ
กับไอ้สิ่งที่จะไปได้ยินได้ฟัง
ครับ
เอามารวมใส่ด้วยกัน
อ๋อนี่
เห็นไหมฮะ
ตกผลึกออกมาเป็น
เพราะฉะนั้นก็เลยได้ผลึกผลึกมาเป็น
ฮะ
Innovative ไอ
ครับ
เอ็ม ซี Strategy for Holistic Branding
holistic ด้วยนะ
อ่าฟังดูให้ดีนะ
อ่า ต้องต้องต้องแยกดูอ่าเอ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 าเฉพาะอันแรกก่อนนะ
Innovative ไอ เอ็มซี
innovative ไอ เอ็ม ซี
ก็แปลว่าเป็นนวัตกรรมของการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ
ฮะ ฮะ
ถ้าคำว่านวัตกรรมนวะแปลว่าใหม่
ครับฮะฮะ
นะกรรมก็คือการกระทำนวัตกรรมก็คือการกระทำใหม่ๆว่าด้วยเรื่องการวางแผนการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ
ครับ ฮะ เพราะว่ามี integration คือตัว
อ่าฮะ
I อืมครับ
ใช่ แล้วก็มันต้องเป็น strategy
อ่าแน่นอนมันต้องเป็นยุทธศาสตร์
อ่าซึ่งมันเป็น
นะ
logic of being superior
อ่าฮะ
ตรรกะของการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการในเชิงสมัยใหม่ให้ได้เปรียบชาวบ้าน
ครับ ครับนะ
นะแปลว่าอย่างนี้นะ
อ่าคำว่า strategy เนี่ยมันชัดเจน
อ่า ใช่ไหม
strategy ต้องให้ได้เปรียบ
ถ้าเราแปล innovative ไอ
อืม
เอ็ม ซี strategy คือยุทธศาสตร์ของการสื่อสารการตลาดแนวใหม่ให้ได้เปรียบชาวบ้าน
ครับ น่านี่นี่นี่อันนี้ฮะฮะฮะ
นะฮะ ทีนี้ทำไปทำไม
ครับ
for holistic branding
นี่แหละทีนี้อาจารย์ต้อง holistic แล้ว
อ่า
วันวันนี้ใช้กันเยอะมากอาจารย์ไปที่ไหนเห็นป้งเห็นป้ายเห็นแม้แต่กระทั่งสถานเสริมความงามนะอาจารย์
อ่าฮะ
holistic อืม
holistic คือองค์รวมแปลว่าทำอะไรเนี่ยอย่าทำเป็นจุดๆแต่ต้องทำให้เป็นภาพรวม
เนี่ย ฮะ อืม
ซึ่งมันเป็น Hollywood Model
อ๋อเหรอฮะ
อ่าเขามี Detroit Model กับ
เหรอ เหรอ ฮะ
Hollywood Model
เหรอฮะ
นะฮะ
ฮะฮะ
Detroit Model นี่ครับ Detroit สร้างสร้างรถยนต์นะฮะ
ฮะ ครับรถยนต์ครับผมฮะฮะ
พี่สั่งยุ้ยบอกว่าไปเอายางที่ดีที่สุดมาให้
ครับ อย่างที่ดีที่สุดโอเค
อ่า พี่สั่ง
ฮะ
คนอื่นบอกไปเอาแบตเตอรี่ที่สุดที่ดีที่สุดมาให้
ฮะ ครับครับ
สั่งอีกคนไปเอาหัวเทียนที่ดีที่สุดมาให้
อ่า
สั่งอีกคนหนึ่งบอกว่าไปเอาสีทารถที่ดีที่สุดมาให้
อ่าทุกองค์ประกอบที่ดีที่สุด
เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งประชุมกันเขาก็สามารถทำให้พี่สร้างรถที่ดีได้อันนั้นเขาเรียก Detroit Model
อ๋อ
นะต่างคนต่างทำ
นะแต่เอาที่ดีที่สุดมาฮะ
เพราะว่า มันไม่เกี่ยวกัน
โอเค
นะเอามาใส่ได้ยางที่ดีที่สุดใส่เข้าไป
ฮะฮะ อ่า
แบตเตอรี่ที่ดีที่สุดใส่เข้าไปสีที่ดีที่สุดพ่นไป
อ่าฮะฮะ
แต่ Hollywood Model จะสร้างหนัง
ครับ
นะ อาโนของยุ้ยเนี่ยทำผมเก่งมาก
ครับ
แต่มิสามารถจะทำผมให้ยุ้ยโดยไม่ถามผู้กำกับ
อืม ฮะฮะ
ต้องถามผู้กำกับว่าต้องการอยากได้ผมแบบไหน
อาจจะเอาผมทรงไหนในการเข้าฉากแบบไหนโอเคครับ
อ่าใช่ ต้อยแต่งหน้าดีมาก
ครับ
จะมาแต่งหน้ายุ้ยอย่างนี้บอกไม่ได้ฉากนี้คุณยุ้ยไม่สบายหน้านี้ไม่ได้
ครับ อ่าฮะ
ต้องเอาอย่างนี้
ครับครับฮะ
นะ มีคนทำเสื้อผ้าเก่งมากจะมาบอกว่าจะเอาเสื้อผ้าอย่างนี้บอกไม่ได้ถามผู้กำกับก่อน
อืม
ถามเจ้าของบทก่อน
อ๋อ
อ่าเข้าใจไหมว่าเขาต้องการบรรยากาศแบบไหนเพราะฉะนั้นคนทำงานแบบ
ฮะฮะ ฮะฮะ ครับ
Hollywood Model เนี่ยเก่งมาจากไหนก็ต้องคุยกัน
อ๋อ นี่เห็นภาพเลยนะเห็นภาพเลยนะฮะฮะ
เข้าใจยัง
Detroit Model ต่างคนต่างทำ Hollywood Model
เอาสิ่งที่ดีที่สุดมารวมกัน
ครับผม
แต่ Hollywood Model ไม่ได้ต้องสอดประสานกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณรณรงค์ให้เราแยกขยะ
ฮะฮะ
กรุณามีถังขยะแฝดให้เราด้วย
อ่าอ่ะโอ้โหนี่อาจารย์บางที่นี่นะมันเรียงสีเลยนะ
อ่า
เรียงสีเลยแล้วต้องมีบอกไว้เลยว่าแบบไหนแบบไหนคุณจะ
นั่นแหละเขา holistic แต่บางที่ไม่ holistic นะคะ
อืม
มีถังขยะเดียวแล้วสอนเราแยกขยะสอนไปทำไม
ฮะ
ฮะ ไม่มีถังขยะให้เราแยกแล้วสอนเราไปทำไม
เดี๋ยวมีคนมาแยกเองดึกดึกเที่ยงคืนป้องแป้งป้องแป้งแยกขยะกันใหญ่
เออ ใช่ไหม
อืมแล้วเจอซีดีเอาไปขาย ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ฮะ
การทำอะไรต่างๆมันต้ององค์รวม
ครับ
นะฮะเราสร้างแบรนด์โดยฝ่ายการตลาด
ครับ
แต่ฝ่ายผลิตไม่เล่นด้วยทำไง
ใช่อ่าไม่ได้นะก็ไม่ไม่สำเร็จ
ใช่ไหม
ไม่สำเร็จนะ
เราสร้างแบรนด์โดยฝ่ายการตลาด
ครับ
แต่ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ไม่ให้คนอย่างที่เราอยากได้ทำไง
อ่า ไม่ไม่รอดอ่า
อ่าถูกไหม
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราสร้างแบรนด์เนี่ยทำแบรนด์มาอย่างนี้แต่ไปขายผิดที่ผิดทาง
ครับ ครับ
ตั้งราคาผิดที่ผิดทาง
ครับ
หาพรีเซนเตอร์ผิดที่ผิดทาง
ครับ
จัดงานก็ไม่เหมาะโรงแรมที่ควรจะจัดสอดคล้องกับแบรนด์ตัวเองหรือไม่อย่างไรไม่ได้เลยต้อง holistic
ครับ อืม อืมนี่นี่นี่ฮะฮะ
นะฮะ holistic branding
อืม
branding คืออะไร
ฮะก็
branding คือ
ฮะ ฮะ
endow
ครับ endow
นะนะ endow
อ่า อาจารย์สะกด endow นิดนึงอืม
อ่า E N D O W เนี่ยนะ endow
E N D O W ครับผมฮะฮะ
อ่า endow the product and the service
ฮะฮะ ครับ
with brand power
ฮะ
branding คือการ นะฮะ
ครับ
เสริมใส่
ครับ
นะฮะ
endow ฮะ
พลังของความเป็นแบรนด์ให้กับสินค้าและบริการ
อืม
ทีนี้ถามว่าพลังของแบรนด์คืออะไร
ครับ
พลังของแบรนด์คือความแตกต่างและคุณค่าเพิ่ม
ครับ ฮะ
อ่าใช่ไหม
brand differentiation แล้วก็ brand equity
ใช่
ครับผม
ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดยุ้ยสร้างแบรนด์
ครับ
แล้วแบรนด์ยุ้ยไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นก็แปลว่ายุ้ยยังไม่มี
ครับ
brand power
ไม่มีฮะฮะฮะ
นะฮะ ถ้ามีคนก็ถามบอกว่าเออเธอจะเติมน้ำมันยี่ห้ออะไร
ครับ
เหมือนกันแหละ
อืมอะไรก็ได้ใกล้ๆอ่ะอืม
แสดงว่าสร้างแบรนด์ไม่สำเร็จ
ฮะฮะฮะ
นะแต่ถ้าเกิดเธอจะจะเติมน้ำมันอะไร
ฮะ
ฉันเติมบางจาก
อ่าฮะฮะ
ทำไมหรอ
ฮะ
เขาช่วยเหลือชาวนาชาวไร่ฉันชอบเขา
อ่าอ่า มีเหตุผลมีเหตุผลอ่า
อ่าอันนี้แปลว่าสร้างความแตกต่างสำเร็จแล้ว
ครับเริ่มมีแล้ว
อ่าใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ฮะ
เอ่อสองหมื่น
ฮะ
แล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้สามพันแปดเหมือนกันเลยไม่เหมือน
อืม
ทำไมไม่เหมือนนี่ไงมีสามชั้นเหมือนกัน
ฮะ
ทำด้วยหนังวัวเหมือนกัน
ครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือนตรงไหนมันเป็นวิตตอง
นี่ไงนี่ไงนี่คือคุณค่าเพิ่ม
อ่า
ที่สามารถจะเรียกจาก สามพัน เนี่ยขึ้นไป สองหมื่น ได้
ใช่
อืม
นั่นคือ brand power
brand power ครับ
เพราะฉะนั้นที่พี่กำลังมานั่งจะสอนตรงนี้ holistic branding ก็คือ
ครับ
การใส่พลังของแบรนด์คือการให้แบรนด์แตกต่างและมีคุณค่าเพิ่ม
นะ ครับ
อย่างองค์รวม
อย่างองค์รวมอืมคือดูแล้วมันกลมกลืนไปหมดดูมันสอดรับสอดประสานกันไปหมด
ใช่
ไม่มีอะไรที่แปลกแหวกแนวฉีกออกมาแล้วไม่เข้าใจทำไมทำอย่างนี้ไม่มีไม่มี
ใช่ และพี่ใช้คำโปรยของพี่ไว้อย่างนี้นะ
ครับ
สุดยอดแนวทางของแผนงานการสื่อสารการตลาดเพื่อสร้างแบรนด์ในยุคของการสื่อสาร
ครับ
ในเวทีของสื่อสารมวลชนและสื่อสารทางสังคม
ครับ
นะฮะ
ดีนะตัวเล็กนิดเดียวอ่านได้นะ
Mass Media
ตัวเล็กนิดเดียวอ่านได้เก่งนะ
ไปถามเขาสิที่ที่ตึกอื้อเจเหลียงน่ะ
<laughs> ครับ
รู้จักเขาไหม
รู้จักครับ
เขาชื่ออะไรนะ
ที อาร์ เอส ซี ครับนี่
อ๋อเหรอนึกว่าไม่รู้จัก
นี่นี่มีทั้งความแตกต่างและมีคุณค่าเพิ่มด้วยนะครับ
<laughs> จริงๆยุ้ยเรื่องนี้มีคนพูดกับพี่เยอะเวลาพี่เขาเอาพวก
โอ้เก่งนะตัวนิดเดียวแล้วอ่านได้สบายเลยนะ เออ เยี่ยม
เครื่องสำอางมาให้พี่อะไรต่างๆพี่ก็อ่านเขาเอาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้พี่กันอาจารย์ยังอ่านได้อีกเหรอโอ้โหสุดยอด
อืม มันมันลงตัวมันลงตัวไปพอดีเลยนะ
คือไม่ใช่เราไม่ต้องฟ้องตัวเองไง
<laughs> ดูดูนี่เมื่อก่อนเนี่ยไอ้เรื่องเมนูตกพื้นเนี่ยต้นตำรับนะ <laughs> มึงอ้อยอะไรเนี่ยโอ้โหมองเห็นครบเลยแล้วสั่งได้หยิบขึ้นมาสั่งได้เลย
ไม่ คือ บางคนดูเมนูอย่างนี้หลายคนบอกว่าพี่เอาวางบนพื้นแล้วอ่านดีไหม อ่า
โอ้นี่อ่ะอ่านอ่านอีกทีอ่านอีกทีสุดยอดผมผมอดแซวไม่ได้แค่นั้นเอง
สุดยอดแนวทางของแผนงานการสื่อสารการตลาดเพื่อสร้างแบรนด์
นะ
ในยุคของการสื่อสารทั้งในเวทีและสื่อสารมวลเอ่อ
เวทีของ
ทั้งในเวทีของสื่อสารมวลชนและสื่อสารทางสังคม
อ่า
Mass Media and Social Media
นี่นี่สื่อทางสังคมอ้าวขยายขยาย Facebook
The Facebook Era
โอ้โห อาจารย์ นี่เขาเขาเขาทำหนังสือแล้วเหรอ
อันแน่นอนยุคใหม่ล่าสุด
ฮะ มันมันเพิ่งฮิตยังไม่ครบปีเลยอาจารย์
เสรีมงมนทานะ
นะอย่าอย่าบอกนะเริ่มซื้อหนังสือสองศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้ว
รู้จักชื่อไหม อ้าวจริงๆนี่พี่เพิ่งซื้อมา
จริงเห โอ้โห
พี่เพิ่งซื้อมาจากออสเตรเลียนะเล่มนี้เดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวดู
อาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตำรับตำราทางพวก textbook นี่ทางออสเตรเลียว่าไวมากอะ
ออสเตรเลียเนี่ยเขาเอาการศึกษาเป็นสินค้าส่งออก
พี่รู้ไหมจัดจัดไอ้ลำดับประเทศน่าอยู่นะ
อ่าฮะ
เอ่อ category หนึ่งเลยเนี่ยนะคือการใส่ใจและสนับสนุนทางด้านการศึกษานะ
อ่า ใช่
ทำให้ทั้งออสเตรเลียเองแคนาดาเองนะพี่ขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆเลยนะ
ก็บอกแล้ว
ของประเทศน่าอยู่อะ
อือหือ
ฮะฮะฮะมีส่วนมากนะ
เดี๋ยวพี่จะดูมันเปิดมันพิมพ์พศไหน
ครับ ฮะ
สองศูนย์ศูนย์เก้าปีที่แล้ว
น้องสมสกาอ๋อโอ้โหนี่ออกมารับเลยนะ
นะคะ The Facebook Era จะให้ดูหน้านี้
ครับครับ นั่นนั่นนี่เดี๋ยวต้องผมต้องช่วยถือป่ะอาจารย์
อ่ะเดี๋ยวนี้หน้านี้มันโคซามา
กล้องจะจับไหวไหมครับลองดูนิดหนึ่งนะฮะ
นะฮะ
ครับลองลองดูถ้า close ครับผมอ่ะอ่ะนี่นี่มุมนี้ชัดเลย
เฮเลนจะหาหมอ
จ้า
นะฮะ
ฮะ
อ่า เอมมี่กำลังจะอะไรนะ want a job
อ่ะหางานหางาน
นะต้องการจะ job อ่านะฮะ
หางานจ้ะฮะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันจีน่า want invitation to an exclusive
ครับ
conference
ครับเชิญฮะ
แต่ละคนมีหาอะไรต่างเนี่ย
ครับ
และในที่สุดเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม
ฮะ
เขาตอบว่าในที่สุดทุกคนก็จะรับความช่วยเหลือ
มัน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 คือเครือข่ายทางสังคมเป็นโซเชียลมีเดียเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับภาพชัดๆให้ท่านผู้ชมดูไม่ต้องห่วงครับฮะฮะ
ใช่ นะฮะ แล้วก็นี่ นี่ดูภาพนี้
ครับครับผม
นะฮะ
ฮะ
นี่คือคนที่ยุ้ยส่งไป
ครับ อ่าฮะ
แล้วคนเหล่านี้แต่ละคนเนี่ยมีอีกกระจุกเนี่ย
เขามีเครือข่ายเขาครับ
อ่าเขามีเครือข่าย
ครับครับ
เขาถึงบอกว่า social network นะ exist
ครับ ฮะ
but are invisible
มันมีอยู่นะแต่มองไม่เห็น
ก็ยุ้ยจะเห็นได้ไง
ครับ
ยุ้ยส่งไปให้ในสมศักดิ์ตรงนี้แต่ในสมศักดิ์เนี่ย
ฮะ ครับ
มีตรงนี้อยู่
อ่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสมศักดิ์มีเท่าไหร่ใช่
อ่าฮะ ยุ้ยส่งไปให้รัชนี
ครับ
นะรัชนีมีแค่นี้
ใช่
แล้วยุ้ยจะรู้ได้ไง
อ่าแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมส่งไปนะมันผ่านผ่านสมศักดิ์ผ่านรัชนี
อ่าฮะ
มันไปอีกถึงกลุ่มไม่รู้เท่าไหร่เลยครับอาจารย์
ถูกต้อง
ซึ่งสามารถที่จะเหมือนอย่างที่อาจารย์เคยเล่าให้ผมฟังอ่ะเอ่อเขามีการจัดมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะแล้วก็เขาไม่ต้องป่าวร้องอะไรเลยนะไม่ต้องออกสื่อไหนเลยใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเดียว
อ่า เอางี้ละครละครที่เขาเล่นกันที่ เอ็ม Theater ที่พี่ไปดูเขาเนี่ยนะ
ฮะ ฮะฮะฮะ
ไม่มีโฆษณา
นั่นไง
พี่เห็นจาก Facebook
นั่น
อืมแล้วพี่ก็ไปดู
แต่ว่าสามารถทำให้รอบเต็มได้
ถูกต้อง
นี่ไงครับนี่นี่คือนี่คือสิ่งที่ Amazing
นี่ยุ้ยดูนี่
<laughs> ครับ
สมัยนี้เขาใช้สื่ออะไรกันบ้าง
ครับ
นะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่า integrated marketing การตลาดบูรณาการ
ครับผม ครับ
นะฮะ
ฮะ
เราใช้ broadcast media
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นซึ่งเป็น mass media เราใช้ print media
ครับ
นะคะ
ฮะ
เราใช้ direct mail
ครับ
นะคะ เราใช้ online media
ฮะ
นะคะก็คือเว็บไซต์นะคะแต่เรามีที่สำคัญคือ
ฮะ ครับ
social media
นี่ไงนี่ไง
นะฮะ
ครับ
นี่แล้ว social media ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนี่เยอะเห็นไหม
ฮะ ครับ
เยอะแยะไปหมดนะ
มันเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาภาพนี้ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆไม่ต้องห่วงครับ
อ่า ซึ่งตรงนี้แหละ
ครับ
เราจะได้คุยกัน
นี่เลยนะฮะ
นะฮะ และอยากจะให้ยุ้ยเห็นตรงนี้
ครับ ครับ
โอ้เวลามานั่งดูแล้วชื่นใจ
อื้อหือฮะฮะฮะ
นี่เนี่ยนะฮะ คือการส่งเว็บเนี่ยเขาจะมีคนแบ่งเป็นคนสี่ประเภทนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นคนที่เราทำกำไรได้ดีแต่ไม่มีอิทธิพลต่อใคร
ฮะ
เป็นคนที่เราไม่สามารถทำกำไรได้และไม่มีอิทธิพลต่อใคร
ฮะ
และเป็นคนที่ทำกำไรได้ดีและก็มีอิทธิพลด้วย
ครับ
และเป็นคนที่ทำกำไรไม่ค่อยจะได้แต่ว่ามีอิทธิพล
ฮะ
มีคนสี่ประเภท
สี่ประเภทไงอืม
นะฮะ อย่างเช่นถ้าเกิดใครต้องขายของลดให้พี่เนี่ยแปลว่าเขาไม่ค่อยได้กำไร
ครับ ครับ
แต่พี่สามารถแนะนำคนอื่นไปซื้อต่อ
อ่าอันนี้ influential ครับครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่รู้จักเลยเขาขายได้ราคาเต็ม
ครับ
เขาได้กำไรแต่คนคนนั้นกลับเป็นคนที่เรียกว่า
ฮะ เป่าร้องต่อไปได้อีกอาจารย์
เป็นกำนันที่ ชาวบ้านเชื่อ
ฮะ คนนับหน้าถือตาพูดอะไรคนทำตามหมด
อ่า อ่าสมมติว่าพี่ซื้อรถเบนซ์ได้รถสองแสน
ครับ
แต่กำนันคนนี้ไม่ได้รถ
ครับขายราคาเต็ม
อ่าขายราคาเต็มแต่กำนันคนนี้ก็ influential ไม่แพ้พี่เหมือนกัน
ครับอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะส่งโซเชียลมีเดียให้ใคร
อ่าคนที่เราอยากได้สุดคือคนที่ทั้ง profitable และก็ทั้ง
อ่าฮะ
influential นะนี่นี่นี่นะครับอาจารย์ผมว่าอีกอีกอีกนิดนึงแล้วต้องพักก่อนนะครับ
ถูกต้อง นะฮะ อ่าอ๋อเหรออ่างั้นดีเดี๋ยวปิดไว้ก่อน
กักไว้ก่อนมีกักด้วยเหรอ
อ่ากักกักจะให้ดู
อ้าวเดี๋ยวมีกักไว้ก่อนโอเคครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ
อ่า